โรงพยาบาลวานรนิวาสเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สองร้อยหกสิบสี่ เตียง หน่วยบริการในเขตมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจำนวน สิบแปด แห่ง ยังไม่ถ่ายโอน แปด แห่ง ข้อมูลประชากรในพื้นที่ประกอบด้วย ประชากรชายจำนวน หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน หญิงจำนวน หกหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน แนวโน้มในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าตามลักษณะพีระมิดประชากรอำเภอวานรนิวาสมีแนวโน้มผู้สูงอายุมากขึ้นอันเป็นผลจากการเกิดลดลงดังนั้นการส่งเสริมการเกิดอย่างมีคุณภาพส่งเสริมให้เด็กแรกเกิดได้เติบโตและพัฒนาการที่สมวัยเพื่อมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาอำเภอวานรนิวาสและประเทศชาติจึงเป็นบทบาทสำคัญในการให้บริการทางด้านสาธารณสุขงานแม่และเด็กอำเภอวานรนิวาสเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งโดยมีผู้นำองค์กรที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลและเป็นสูติแพทย์นายแพทย์ภูลสวัสดิ์วงศ์วิชิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลวานรนิวาสทีมสูติแพทย์ซึ่งได้แก่นายแพทย์นพพรลิมวัฒนาพันธ์และแพทย์หญิงพรสิริคำภูแสนทีมกุมารแพทย์ได้แก่แพทย์หญิงรัตนากาสุริและนายแพทย์ณัฐพลศรีน้อยขาวโดยมีทีมงานพร้อมเครือข่ายที่เข้มแข็งนอกจากนี้สูติแพทย์และกุมารแพทย์ยังเป็นที่พึ่งให้โรงพยาบาลในเครือข่ายซึ่งได้แก่อำเภอบ้านม่วงคำตะกล้าอากาศอำนวยและอำเภอใกล้เคียงโดยสูติแพทย์ออกให้บริการในคลินิกฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลชุมชนลูกข่ายเดือนละหนึ่งครั้งตรวจเยี่ยมห้องคลอดทางไลน์วันละสองครั้งและรับส่งต่อกรณีเกินศักยภาพการส่งเสริมการเกิดที่สำคัญเริ่มจากนโยบายรณรงค์สาวไทยแก้มแดงและมีกระบวนการคุณภาพซึ่งได้แก่อสมค้นหาหญิงตั้งครรภ์ฝากครรภ์เร็วคลินิกฝากครรภ์คุณภาพฝากครรภ์ก่อนสิบสองสัปดาห์ร้อยละ หกสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ หญิงตั้งครรภ์ได้รับการดูแลก่อนคลอดห้าครั้งคุณภาพร้อยละ หกสิบห้าจุดสามสาม ห้องคลอดคุณภาพตัวชี้วัดที่สำคัญอัตราส่วนมารดาตายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีสาเหตุจากภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาเหตุเกิดจากการตกเลือดหลังคลอดการพัฒนาที่สำคัญคือการบูรณาการการดูแลสามหมอและการดูแลภาวะฉุกเฉินทางสูติกรรมและมีการขยายบริการหอผู้ป่วยสูตินรีเวชจำนวน สามสิบ เตียงเมื่อเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมามีหน่วยวิกฤตทารกแรกเกิดรองรับจำนวน แปด เตียงมีงานส่งเสริมพัฒนาการเด็กเด็กไทยวานรพัฒนาการสมวัยร้อยละ แปดสิ สิบเก้าจุดหนึ่ง การดำเนินงาน Triple P โดยมีแกนนำเข้าร่วมร้อยละเก้าสิบเก้า เด็กมีพัฒนาการสมวัยเพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อย เด็กมีความฉลาดทางอารมณ์เพิ่มขึ้นหลังทำกิจกรรมร้อยละแปดสิบ นอกจากนี้โรงพยาบาลวานรนิวาสยังได้ส่งเสริมการเกิดอย่างมีคุณภาพตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขโดยให้มีการให้บริการคลินิกส่งเสริมการมีบุตรเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเปิดบริการดังนี้ หนึ่ง ให้บริการปรึกษาเรื่องมีบุตรยาก เตรียมความพร้อมก่อนการสมรสและการตั้งครรภ์ การวางแผนครอบครัว สอง การประเมินสาเหตุภาวะมีบุตรยาก การรักษาโรคที่เป็นสาเหตุ การกระตุ้นเหนี่ยวนำการตกไข่ การฉีดอสุจิเข้าโพรงมดลูก ซึ่งผลการดำเนินงาน มีผู้รับบริการจำนวน สิบเอ็ด คู่ และมีการส่งต่อจำนวน สอง คู่ เพื่อพบผู้เชี่ยวชาญ และรับการรักษาด้วยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ต่อไป
เนื่องด้วยสถานการณ์อัตราการเกิดที่ลดลงนะครับทำให้อนาคตประเทศไทยจะขาดวัยแรงงานที่จะมาพัฒนาประเทศ อีกทั้งปัญหาผู้ป่วยมีบุตรยาก มักจะพบในผู้สมรสที่มีความพร้อมแต่ยังไม่สำเร็จในการมีบุตร ดังนั้นโรงพยาบาลวานรนิวาสมีความพร้อมยินดีให้คำแนะนำปรึกษา สามารถติดต่อได้ที่คลินิกส่งเสริมการมีบุตรโรงพยาบาลวานรนิวาสนะครับ